นี่พี่ชื่ออะไรอ่ะทำงานที่ไหนอ่ะแล้วเงินเดือนเท่าไหร่หรอ
ชิโน่ ขอโทษนะคะ
คุณมีลูกแล้วเหรอ
แม่มีผมก็พอแล้ว
จริงด้วยเนาะมีลูกคนเดียวก็พอแล้วกินเยอะๆลูก
ผู้ชายคนไหนเขาจะรับได้เนี่ย คนที่เก็บเด็กมาเลี้ยงแบบเธออะ
ช่างมันเถอะน่ะ
อายุก็ขนาดนี้แล้วยังจะเก็บเด็กคนนั้นมาเลี้ยงอีกชาตินี้จะมีผัวไหมเนี่ย
หนู
รู้แล้วน้ำเดือดเสร็จแล้วค่อยใส่เส้น ฮะ แม่ระวังร้อนนะ
มือลูกไปโดนอะไรมา
อ๋อไม่เป็นอะไรครับ แม่ดูนี่แม่จะได้หายเร็วๆ
เออขอโทษด้วยนะคะสองวันนี้ฉันไม่สบายอะค่ะคงไปทำงานไม่ได้
ลุงครับผมขอยืมตังค์ได้ไหมครับแม่ผมไม่สบายแล้วผมอยากซื้อของอร่อยๆให้แม่กิน
ไปไปไป
หนูเลิกเรียนแล้วทำไมไม่กลับบ้านอ่ะรีบไปได้แล้วมายกของทำไมเนี่ย
พี่พี่ให้ผมเยอะเถอะผมแข็งแรงนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าพี่ไม่ให้ผมยกผมจะบอกคนอื่นว่าพี่รังแกเด็ก ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่ดูสิ
ไปไหนมาฮะดึกขนาดนี้แล้วอ่ะรู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงแค่ไหนแล้วเงินเนี่ยเอามาจากไหน
ผมเก็บได้
ขโมยมาใช่ไหม ฮะบอกกี่ครั้งแล้วว่าถึงบ้านเราจะจนแค่ไหนก็อย่าขโมยฮะบอกกี่ครั้งแล้ว
แม่ครับ เงินนี้ผมไม่ได้ขโมยมานะครับ ผมทำงานได้เองครับ
แล้วทำไมลูกไม่บอกตั้งแต่แรก
ก็ผมกลัวแม่ด่า
แล้วลูกไปทำงานอะไรมา
ยกกล่องครับ
ได้กล่องละกี่บาท
หนึ่งบาท
แล้ว ร้อยสี่สิบบาทนี่
ใช่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกล่อง
เหนื่อยไหม ยกจนถึงดึกขนาดเนี้ยทำไมลูกไม่บอกแม่สักคำ
ตอนนี้เราไม่มีเงินแล้ว แต่ผมรู้แล้วว่าหาเงินยังไง ต่อไปเดี๋ยวผมดูแลแม่เอง